Pregnant. How long have been have pregnant?
ก็สวัสดีครับผม วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่ฝนตกค่อนข้างที่จะหนัก
About ten years old.
เต็มเลยว่ะ
Then when? You look there, you look there, have over. Okay. And then when no oil coming,
อืมเต็มหน้าเลยหยาดฝน
then come to tek tek. Women, they no pregnant, they no oil coming, no, no pregnant.
ก็เลยเอา ความสนุกนะ ครับของสองสาวมาฝากกันนะครับผม
Only
คลิปนี้อาจจะไม่ยาวนะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้เอาโทรศัพท์ ผมเองมาเนาะนะครับผม
three or four baby for one elephant.
ผมยืมโทรศัพท์พี่เขาถ่ายนะครับ ผม
That is not a lot. Because pregnant, two year, have mama look
ก็เลยอาจจะ
after baby about two or three years, like one
ถ่ายให้ได้ดูแบบนานๆไม่ได้เนาะนะครับผม
baby five year.
เพราะว่าความจำของ เขามัน
Five year. How many teeth elephant have in lung teeth?
มันไม่ค่อย เยอะนะครับผม
How many teeth? Twenty-eight. Ah. Yeah, like a real,
แต่พี่พลอยก็เล่นเหมือนกันนะครับผมเล่น ดินเหมือนกันพี่พลอย
like a real. First time, come on. Elephant have four. So they have teeth.
ก็ดูนะครับผมฝนตกก็คือน้ำบริเวณนี้มันขังนะครับเนี่ย
When the five fifteen, seventy-five years,
องอิงมันที่สุดแล้วองอิง
forty-five.
โอ้หยาดฝนก็ถูต้นไม้ใหญ่เลยครับผม
But some tree, when they have a nail, someone take a nail, okay?
โอ้อะไรจะมันขนาด นี้
Like that, when they scratch it, okay, have broken for the body, have have wood the body. So something like that.
โอ้พี่พลอยก็ใช้ย่อย หัก
Come to come to
หักกิ่งไม้แล้วพี่พลอย
come to come to have nail. Come to
โอ้มันมากนะครับ
nail. Nail like this, okay? Someone scratch like that, okay?
ยิ่งฝนตกแบบนี้นะครับ ยิ่งแบบเข้าทางเขาเลยนะครับผม โอ้ดูนะครับ เนี่ยน้ำมันขังนะครับผม คือตอนนี้ฝนก็ยังรินรินอยู่นะครับผม
Elephant, like I told you,
โอ้มันมากนะครับสองพี่น้อง
how many nails?
พี่พลอยก็จะชุบแป้งทอดแล้วพี่พลอย
Ah, correct. Elephant have five nails.
<laughs> ลุกดินใหญ่เลยนะครับ
Asia elephant in the front have five, behind four. Africa the front four, behind
อุ๋งอิงนี่เขาสนุกตลอดอยู่แล้วเขา
nail, come to the finger.
ก็ธรรมชาติของช้างตัวเล็กนะครับผมเขาชอบนะครับ อะไรแบบนี้
They have only one finger.
เยอะแต่ช้างตัวเล็กเลยตัวใหญ่นะครับ ถ้ามาอยู่ในแบบสถานการณ์แบบนี้ก็คือแบบจะเล่นแบบนี้แหละนะครับผมเป็นความสุขของเขาอะนะครับ
In our sanctuary, when no have teeth anymore, we make a every elephant have guardian.
<laughs> ดูดูดูเอ้ยมันมันมากเลยอุ๋งอิงมันมากนะไอ้เหี้ยถูกใจเขาอะคือ <laughs> ไม่ต้องสปาโคลนก็ได้มั้งคือจากนี้ไม่ต้องสปาโคลนแล้วสปาไปตั้งแต่นี่แล้วอาบน้ำเลย <laughs> แต่ก็คืออย่างว่านะครับผมทุกๆอย่างก็ต้องวางตามโปรแกรมนะครับอ่าเสร็จจากนี้เราก็ไปสปาโคลนกันต่อนะครับผมโอ้ยมันมากเลย โอ้ดูดูโอ้พี่หยาดก็เอากับเขาด้วยพี่หยาดนะถูต้นไม้ใหญ่เลยพี่หยาดเออลื่นเลยลื่นลื่นลื่น
Every effect you have a company like a new life.
โอ้มันมากนะครับดู เอออุ๋งอิ๋ง โอ้งานนี้ไม่มีใครยอมใครเลยครับของพี่น้อง ก็พยายามจะถ่ายให้ ได้ พอที่จะดูแบบเออแล้วจุใจนะครับผมเพราะว่า ก็คือโทรศัพท์เขามันมีเครื่องจำอ่าเขาเรียกว่าอะไร โทรศัพท์พี่เขาก็ความจำก็ค่อนข้างจะจำกัดนิดนึงนะครับผม ก็เลยเอามาฝากกันเล็กๆน้อยๆเนาะนะครับผมพอดี เห็นน้องๆเล่นแบบมีความสุขก็เลยอยากถ่ายให้ได้ชมกันนะครับผม ก็หวังว่าทุกท่านจะชอบนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกำลังใจด้วยเนาะนะครับผมให้กับช่องครบเครื่องเรื่องของช้างของเรานะครับผม ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตตัดจบเลยเนาะนะครับผม ขอขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ